สวัสดีครับ ผม Mable วันนี้เราจะมารีวิวแจ็คเจไดของเรานั่นเอง แต่ก่อนจะไปชมคลิปฝากกดไลค์ กด Subscribe ถึง หนึ่งพัน sub แล้วก็ช่วยกันแชร์กันคอมเมนต์เพื่อทำให้คลิปต่อไปดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ โอเค เรามาเริ่มดูกันเลย แจ็คมีค่า เอ พี อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีค่า Attack อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ skill ติดตัวเราก็ก็ คือดาบความมืด การโจมตีของเราเมื่อโดนศัตรูศัตรูที่โดนโจมตีจากเรานะ จะติดสถานะเลือดไหล ความสามารถของสถานะนี้คือทำให้คนที่โดนอ่ะ เสียเลือดไปทุกๆวินาทีอ่ะ มันก็ไม่ได้แรงมากแต่ก็ ถือว่าใช้ได้ โอเค และสามารถซ้อนทับได้ถึง สาม ขั้น พอเราถึง สาม ขั้นนะ มันจะไม่ได้แค่ทำให้อีกฝ่ายติดสถานะเลือดออก แต่มันจะแบบเลือดออกแล้วก็ลดการฟื้นฟูอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะว่าลดการฟื้นฟูเท่าไหร่ แต่ก็ช่วยได้เยอะมากเลย โอเค skill ตัวที่สอง Doom Strike เมื่อเราถึงเลเวลสาม หลังจากเราใช้ Shining Gear การโจมตีครั้งถัดไปอ่ะ ก็จะกลายเป็นการแบบแทง คือปกตินะ การโจมตีของเราจะเป็นแบบตวัด ต่อไปจะเป็นแทง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีประโยชน์อะไร แต่ก็ มันก็น่าจะมีประโยชน์แหละ โอเค โอเค พอเราถึงเลเวลหกนะ หลังจากเราใช้ Shining Gear มันจะเพิ่มความเร็วให้เราอ่ะ หนึ่งจุดสาม วินาที มันช่วยให้เราไล่ล่าหรือหนีก็ได้นะ ช่วยเราได้มากเลย โอเค ก็ ลาน เอ่อ ผมหมายถึงเกียร์ชิ้นแรกของเราเป็นลานเพิ่มความเร็ว เป็นประเภท buff cooldown ยี่สิบสอง วินาที ความสามารถคือเพิ่มความเร็ว ให้เพิ่มความเร็วโจมตีให้กับเรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นาน หก วินาที พอเราอัพถึงเลเวลสามนะ ให้เราเลือกเป็นเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา เพื่อที่เราจะได้แบบ ทำ combo ชุดเดียวอีกฝ่ายตาย ทำตามได้ โอเค พอเราเพิ่มเป็นพลังโจมตีธรรมดานะ มันจะช่วยเพิ่มให้ damage แรงขึ้นอะ damage การโจมตีวงเล็บเปิดนะ การโจมตีธรรมดาของเราเท่านั้นวงเล็บปิด โอเค เพิ่มขึ้นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน สาม วินาทีแรก สาม วินาทีแรกอะผมเชื่อว่าเราสามารถทำให้อีกฝ่ายตายได้เลยนะ โอเค ชิ้นที่สองก็เป็นดอกไม้กินคน เป็นประเภท damage cooldown สิบวินาที เรียกออก เรียกดอกไม้กินคนออกมาสามตัวล้อมรอบผู้ใช้นานให้ห้าวินาที สร้าง damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี ทุกคนผมก็น่าจะอธิบายไปหลายคลิปอยู่ว่าอย่างนี้มันก็ไม่ได้แรงอะไรมาก ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นคือมันนานห้าวินาทีมันช่วยเราได้เยอะ โอเค พออัพถึงเลเวลสามให้เราเลือกเป็นฟื้น เอช พี เมื่อโดน มันจะช่วยเปลี่ยนจาก พอเราสร้าง damage ดอกไม้กินคนหนึ่งตัวสร้าง damage ไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ damage ที่มันสร้างอ่ะ ก็จะกลายมันจะเป็นการฟื้น เอช พี ให้ตัวผู้ใช้อ่ะ คือเดิมทีมันก็ damage แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะแต่มันมีตั้งสามตัวคิดดูนะมันก็ช่วยเราได้เยอะเลยอะ เราสามารถใช้อันเนี้ย combo คู่กับ skill ตัวของเราเมื่อเราเลเวลหกนะ มันทำให้เราแบบ วิ่งเร็ว อ่า วิ่งเร็วแบบอันเนี้ยเราจะใช้หนีหรือใช้ไล่ล่าก็ได้ช่วยได้เยอะโอเคชิ้นที่สามเราเป็นตุ่นจ้าเอ๋ พูดแล้วมันจะกระจี้ยังไงไม่รู้ เป็นประเภท debuff cooldown เก้าวินาที เรียกตุ่นออกมาในทิศทางที่กำหนด และผลักเป้าหมายคือทำให้ ศัตรู หนึ่งตัวตัวแรกลอยขึ้นเออ พร้อมทั้งสร้าง damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมันโจมตี cooldown มันเก้าวินาทีเองคิดดู หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ พออัพถึงเลเวลสามอ่ะให้เราเลือกเป็นลด cooldown เพื่อที่เราจะได้ใช้ combo คู่กับเลเวลสามของเรา skill ตัวอันที่สองเลเวลสามอ่ะ ผมก็ไม่มั่นใจหรอกมันมีประโยชน์ skill ตัวนั้นมีประโยชน์อะไรแต่ก็ ผมเชื่อมันจะช่วยเราได้เยอะและอันนี้ cooldown หกวินาทีอ่ะมันช่วยเราได้แน่ๆ โอเคเรามาดูวิธีการอัพกันเลยนะ วิธีอัพคือให้เราเลือกเป็นตุ่นจะเอ๋เลเวลสามเป็นลด cooldown ดอกไม้กินคนเลเวลสามเป็นฟื้น เอช พี เมื่อโดน และลานเพิ่มความเร็ว เพิ่มพลังโจมตีธรรมดา เมื่อเราเลเวลสามเออ ขอย้ำอีกรอบนะเป็นตุ่นจะเอ๋เลเวลสามลด cooldown ดอกไม้กินคนเลเวลสามเป็นฟื้น เอช พี เมื่อโดนและลานเพิ่มความเร็วเป็นเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาโอเค เราก็ไม่น่ามีอะไรพูดแล้วก็ไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับไป โอ้ว้าวทุกคน ดูสิคราวนี้เราได้คราวนี้เราได้ด่านป่ามายาแล้วดูทีมผมสิ <laughs> เจไดสามตัวนะครับเจไดสามตัว ไอ้บ้าเอ้ยใครแทงเลยทีเนี้ย
Star Guardian Arena.
คือผมบอกก่อนนะว่า ไม่มีเพื่อนเล่นเกมนี้ <laughs> นั่นแหละไม่มีก็เลยต้องกดคนเดียวอ่ะเออมันก็จะเหงาเหงาอ่ะและทีมมันก็จะเละๆไม่หน่อยนะมันเยอะเลยเออนั่นแหละก็ ผมถ้าผมเล่นผิดพลาดก็ไม่ใช่ความผิดผมนะเออนั่นแหละ <laughs> เล่นพลาดไม่โทษตัวเองนะครับทุกคนเล่นพลาดไม่โทษตัวเอง อ่ะ อัพเห็นไหมเอ้า ตุ่นไม่โดนด้วยทุเรศมากเพื่อนตีไปนะตีไป ก็แตกแหละอ่านั่นแหละแตกแหละ
I'm gonna need some popcorn.
อ่าเพื่อนก็เอิมเอิม เอิมโอ้มันมันตีมาแล้ว รีบเคลียร์ก่อน พอเคลียร์เสร็จเราค่อยไปนะครับ
Has entered the enemy's base.
อิชหนีไปเอ้
Our allies are all in.
แปด เห็นไหมทุกคนคือไอตัว monster ตัวเนี้ยมันจะมีไอรูปหลอดเลือดสามอันนะนั่นคือมันติดสถานะ เลือด ลดการฟื้นฟูไปด้วยแล้ว ส่วนที่ตัวยังไม่ติดอ่ะและโดนตีอ่ะจะแบบติดแค่เดียวนะนั่นแหละเออ เป็นวิธีดูนะ ผมเชื่อว่าคนเล่นเกมนี้น่าจะรู้ อ่ะเพื่อนเห็นไหมเพื่อนเฝ้าตรงนั้นแล้วเราก็ไปบุกได้เลยนะ ไม่ต้องกลัว
We're in.
ใช่ ถ้าเพื่อนไม่เฝ้าอย่าไปนะ ไม่งั้นตุยตุยอย่างเดียวนะบอกเลย ทีมทีมจะแพ้ได้เออ อ้าวอ้าวใกล้ตายแบบนี้สวัสดีครับ อ้าว อ้าว รอ รอความตาย รอความตาย อิช เร็วๆ ตุนพิฆาต ตุนผมโหดนะครับ อ่า เนี่ย ถ้าเจอตัวแบบเนี้ย เราสู้ได้เลยนะ เพราะตัวเนี้ยเป็นสาย support อยู่คนเดียวไม่โหด ใช่ไหม ทำไมเราเดินไม่ได้อะเอ้า ตุนพิฆาต ทำไมต้องเรียกตุนพิฆาต โอ้ มันหิวอะเออ แต่ไม่เป็นไร ตัดเลือดช่วยหน่อยครับ พี่ พี่ตัดเลือด เอ้ย โอ้ตุ่นตุ่นมันค่อนข้างช้า เอ้ย เอาให้ได้ เราอยากเอา เออเฮ้อนั่นแหละ โอเค กลับพอดีนะฮะ ปลอดภัย ปลอดภัย โอเค ก็ เราก็เลเวลห้ากันแล้วนะครับ เราจะโหดตอนเลเวลหกนะ พอเลเวลหกเราใช้ Shining Gear ไปด้วย ผมอยากเรียกแค่เกียร์ธรรมดามาก นั่นแหละ พอเราใช้เกียร์ไปด้วย เราจะวิ่งเร็วมาก ในตอนที่เราวิ่งเร็วอะดูยังไงก็คือ มันจะมีเอฟเฟกต์สายรุ้งตามหลังนะครับ เกมนี้มันออกแบบมาน่ารักมาก ผมถูกใจ ก็ นี่ฮะ ผมเกลียดตอนมันหดกระดองมากอะคือมันอึดแบบกูก็ตายควายรู้ เออถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยนะ ไม่ อย่า อย่ามาลัดผมนะครับ อย่า อย่า ไม่ เราโดนลัด เราไม่ได้ เราไม่ได้ เก็บเลือดก่อน อย่าวู่วามนะ มันอยู่กันสองตัว ตัวนี้สองตัวฮิวเลือดแรงนะ บอกเลย อ้าว อ้าว หลุด หลุดฝูง พบคนหลุดฝูงครับ พบคนหลุดฝูง ออกไป ใต้ ไม่ มันไม่หลุดฝูง มันมาเต็มเลย โอ้ ทุกคน ลาก่อนโลก โลกมันโหดร้าย <laughs> อย่าเล่นบ้าๆแบบผมนะครับ ก็เห็นอยู่แหละ มันอยู่ใกล้ๆกันอะต้องสามตัว อย่าบ้าไปบุกนะ แพ้ได้นะ แล้วตายแบบผมด้วย แต่ไม่เป็นไร เกมเราก็น่าจะชนะแล้ว ดูสิ สิบหกต่อยี่สิบเจ็ดอะ นั่นแหละ เออ ก็ เอ้ย เร็วๆ เร็วๆ เห็นไหมทุกคน เนี่ย เราใช้ Shining Gear เราวิ่งไวมากนะ ก็เพื่อน เรายังบุกไม่ได้ เราอยากบุกด้วยอะ อ้าว
Entered the enemy's base.
<laughs> เอฟเฟกต์สายรุ้งมันน่ารักมากเลยอะ อีตี ตี ทุกคนครับ ตี ตีไป ตี อิช อ่า ดูดิ เพื่อน เรา เราไปด้วยได้ไหม เราไปด้วยนะไหม ไหนๆเกมก็จะจบแล้ว พรุ่งนี้ไปไม่ถึงหรอก ใช่ไหม ใช่เหรอครับทุกคน ดูสิ อย่าเพิ่งเลเวลเจ็ดเองอะ โอ้ หรือเราเลเวลแปดนะ ดู ดูยังไงไม่รู้ อ้าว แบบนี้เข้ามาใกล้หน่อย แข่งแล้วนะครับ เตรียมกด skill ตี เออ นั่นแหละ เราก็โดนลัดไปด้วยนะครับ หรือเรามาลัดเขาเราลาเขาล้าไม่ได้ ก็บทไม่งั้นแหละ เออ ไม่มีอะไรหรอก โอ้ น่าจะได้อีกคิวหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ชนะ คือตอนเล่นเกมผมอยากให้ทุกคนไม่ต้องจริงจังมากนะ คือมันเป็นแค่เกม อยากให้แบบเล่นแค่ผ่อนคลายอะ ผมเห็นบางคนเล่นแพ้แล้วหัวร้อนอะ ด่าเพื่อนร่วมทีมด้วยก็ เล่นแบบพอดีพอควรนะ อย่าไปเล่นจริงจังมาก มันเป็นแค่เกม อย่าลืม โอเค ก็ อืม ไปดูเกมสองกันเลยดีกว่านะครับ ไป ดีนิ้วแปะ ครับผม ตอนนี้ก็โชคดีนะ อีกฝ่ายไม่มีตัวแทงแล้วก็ไม่มีน้ำหมึก เราก็รีวิวได้เต็มที่ แล้วเราก็ได้ด่านป่ามายาอีกแล้วนะครับ
Let's put on a show.
โอ้ ตอนอัดคลิปมันต้องได้อยู่สองด่าน คือด่านเรือผี ไม่ก็ป่ามายา จะได้สองด่านนี้เสมอเลยอ่ะ ก็ไม่เป็นไร เล่นให้หนุกก็พอครับ รีเพียครับ รีเพีย อามก็รีบตีแล้วก็รีบไปไอ้นี่ก่อน เพื่อน โอเค ก็เพื่อน เพื่อนตีไปก่อนนะ เออ นั่นแหละตีไป เดี๋ยวเราต้องรีบไปกันก่อน ก็ถ้าคิดว่าตีสามคนแล้วเราสามารถกันได้ก็ทำไปเลยครับ แต่ผมไม่มั่นใจไง ก็ไม่อยากกลับฐานมาก โอเค เห็นไหม เนี่ยการตีนะ เนี่ย เห็นไหม ติดรูปเลือดอะ สาม สามอันเลยนะ ตัวเนี้ยคือผมไม่ค่อยชอบ คือมันต้านสถานะ ผมยกมันไม่ได้ ไม่เหมือนตัวพวกเนี้ยเห็นไหม ยกได้ ตามหลักเลย เออ ตีเร็วๆ คือ ผมบุกได้เลยนะ แต่ก็อย่าเพิ่งบุกดีกว่านะ ดูเห็นไหม สกิลยังไม่พร้อม บุกไปก็
Intruder! Intruder detected!
จะทำให้เพื่อนหัวร้อนเปล่าๆนะ อ่า บอกก่อน เกมนี้คือเล่นให้สนุกก็พอ พอเป็นเกมที่เร็วมาก ถูกใจสายแบบเร่งรีบ
All intruders are killed.
ก็
All right.
มันก็มีบางคนที่หัวร้อนกับเกมนี้บ้าง แต่ก็อย่าไปจริงจังครับ เออ นั่นแหละ เอ้ย ตีหน่อย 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 เพื่อนนายมา เพื่อนนายมา เราขอก่อนนี่ โน่ ไม่เป็นไร
Our allies and enemy base have all fallen.
ก็
It's all up to you.
เห็นแล้ว เอ่อ เพื่อนๆเห็นแล้วก็อย่าทำตามนะ มันไม่ดี มันทำให้เพื่อนแบบเล่นลำบากเห็นไหมเนี่ย คือคนเนี้ย เขาไม่ได้มากับคนนี้นะ มันทำให้เกมลำบาก การเล่นตัวละครตัวนั้นยืนคนเดียว มันเล่นไม่ได้นะครับ มันต้องมีเพื่อนคอยอยู่ด้วย นั่นแหละ เพราะฉะนั้นผมจะไปอยู่กับเขาเอง ทำไมพูดแล้วมันแปลกๆ ตำรวจ <laughs> ไม่ใช่ อ่า เพื่อนพ่อหนุ่มไปเลย นั่นแหละ อิช เวลาเล่นตุ่นก็พยายามดักพุ่มเอานะครับ ถึงแม้เกมนี้พุ่มมันจะไม่ค่อยเนียนมากเท่าไหร่ คือดัก ดักก็เหมือนไม่ดักมากค่ะ เออ โอ้ มึงมาทำไมล่ะ นายก็เห็นว่าเราอยู่ด้วยกัน แล้วผมก็ได้คิว ถูกใจสิ่งนี้ ฟื้น เอช พี คือความจริงก่อนหน้านี้ผมก็อัพไปแล้วคลิปหนึ่งอะแต่ก่อนหน้านี้คือผมอัพ skill ผิดนะ ไอ skill ดอกไม้กินคนอะผมต้องอัพเป็นเพื่อฟื้น เอช พี ใช่ไหมรู้ไหมผมอัพอะไร ผมอัพเป็นแบบให้อีกฝ่ายพอโดนแล้ว slow อะมันทำให้เรายืนไม่ได้นะเพราะเดิมทีเลือดเราก็น้อยแล้วมันไม่มันใช้ไม่ได้นะ เออเห็นไหมเนี่ยเวลาอยู่หลายตัวเราก็ฟื้น เอช พี ได้ ถึงแม้พวกนี้มันจะตีแรงกว่าการฟื้นเราก็ตามแต่ก็ไม่เป็นไรครับเออ โอเคพร้อมบุกแล้วพร้อม skill เรา cooldown เสร็จแล้ว เลือดก็เก็บตามป่าครับเก็บตามป่า
Pedal to the metal.
ดูนะไม่ ระวังนะคนเนี่ยแบบเนี้ยอยู่สองคนอันตรายเราเราตายได้ นี่เราต้องดักฆ่าคนเดียวนะ วิธีเล่นให้เล่นแบบรูปแบบ assassin
Our minions
ให้เล่นแบบรูปแบบ assassin เห็นไหม ulti แล้วหนีครับพอเราเลเวลหกแล้วมันทำให้แบบใช้ skill แล้ววิ่งไวครับ หุ่นไร้การนายตามมาทำไมเฮ้ย นั่นนั่นอยู่คนเดียวหรือเปล่าครับ
All right.
บอกผมทีว่า
Enemies are losing points.
เอาไงดีครับเอาไงดีเอาไงดี
I can taste sweet victory. Only thirty seconds left.
เอาเอาโอ้ โหเยอะไป คือตัวเรามันก็ไม่ได้แรงมากโอเค creep เข้า creep เข้าเราสู้ได้นะ creep เข้าเราสู้ได้คือ creep มันช่วยเราแทงได้ ทุกอย่างอยู่การคำนวณครับผมคำนวณไปแล้วว่าผมจะกลับบ้านตอนไหนแค่ไม่ได้พูดให้ฟังเฉยๆแหละอืม แถไปเรื่อย <laughs> แถแถอย่างเดียวเลย ก็เกมนี้คงชนะแล้วก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เก็บตีไป
Victory! We are the champion guardians.
ก็ท่านผู้ชมทุกคนก็เห็นแล้วนะครับว่า แจ็ครูปแบบนี้มันเป็นยังไงอ่ะแจ็คสายฆ่าครับ เรียกเจไดดีกว่าเจไดสายฆ่า เหมาะเล่นได้ง่ายมากนะครับตัวนี้ก็ ไม่รู้มันก็เล่นง่ายมันหนีได้ไล่ล่าก็ดี โดยรวมก็ถือว่าตัวนี้โหดนะ ใครที่มีความคิดเห็นว่าเกียร์ผมอ่ะมัน มันไม่ดีมันไม่ดียังไงอ่ะมันแย่หรือมันดีก็ช่วยคอมเมนต์หน่อย หรือใครมีเกียร์ที่แนะนำอยากให้ผมเล่นตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมจะได้ โชว์โชว์ว่าเออสิ่งที่เพื่อนๆคอมเมนต์มันสามารถเล่นได้ไหมมันโหดไหมเออประมาณนั้นแหละ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วงั้นฝากไปดูคลิปอื่นของผมด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วงั้นฝากไปดูคลิปอื่นของผมด้วยนะครับก็ see you again in the next clip. Bye bye.